ก็สวัสดีผู้ชมทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้ผมจะมารีวิวตัวใหม่และวิธีเล่นอีเวนต์ใหม่นะครับ อีเวนต์ใหม่ตรงไหน เออใครอยากอยากรู้ก็ เล่นใหม่โลกหนึ่งครับตรงนี้นะครับ ตรง แค่สะพานไปตู้ซึมครับ นี่ครับภารกิจ ภารกิจเลยครับ ใช่ หรือจะง่ายง่ายกว่าจะง่ายกว่าก็กดตัวนี้เลยครับ เห็นคำว่า e v o n ไหมครับ e v o n e v e n e v e n นี่ครับ เหมือนกันเลย ใช่ ก่อนเราจะไปก่อนก่อนก่อนที่เราจะไปรีวิวตัวใหม่นะครับเราต้องมาดู วิธีการรับตัวใหม่ก่อนนะครับ ตัวใหม่วิธีการรับคือ เข้าเกมครับ เข้าเกมต้องกดรับไปเลยครับ ใช่ แล้วสองวิธีการ วิธีที่สอง วิธีการรับมังกรนะครับวิธีการรับมังกรนี้ มังกรที่ที่นี้ครับ ต้องใส่โค้ดนะครับ เดี๋ยวโค้ดทิ้งไว้ใต้คลิปนั่นเอง ใช่โค้ดทิ้งไว้ใต้คลิปนะครับที่สามจะเป็นแมงป่องนะครับวิธีการรับแมงป่องคือ ฆ่ามอนตัวไหนก็ได้ครับใน map ในในด่านครับในด่านให้ครบห้าพันตัวจะได้แมงป่องมาขี่ครับซึ่งแมงป่องยังไม่ได้เลยใช่ ซึ่งมังกรจะเห็นตัวใหญ่ก็นี่เลยครับ ตัวใหญ่มากๆเลย เท่มากครับเท่มาก ผมขอตัดเลยแล้วกันครับ ไปรีวิวตัวใหม่กันเลยขอตัดก่อนเลยนะครับ แล้วเจอกันครับ มาครับรีวิวเลยครับ นะครับค่าวาง สี่ร้อยห้าสิบนะครับ วางไปเลย แรกสิบมังกรไปพ่นไฟนะครับ กดเป็นธรรมดา มังกรพ่นไฟนะครับ เบรกที่ห้าสิบและที่สามสิบสี่ห้าห้าวิครับค่าต่อไปอัพสี่ร้อยห้าสิบบวก damage สามสิบบวกระยะสองนะครับ ค่าต่อไปบวกระยะห้าบวก damage สี่สิบนะครับ ค่าต่อไปบวกระยะห้า บวก damage หกสิบห้าครับราคาอัพหนึ่งพันค่าต่อไปบวกระยะสิบบวก damage เก้าสิบนะครับ แล้วก็ มีท่ามันนะครับ dragon ระเบิดไฟ ห้าพันห้านะครับ เปลี่ยนท่านะครับทำให้วงใหญ่วงใหญ่ขึ้นครับวงโจมตีมันใหญ่ขึ้น ขอพ่นไฟออกไปนะครับ ใช่อันต่อไป บวกระยะ สองจุดห้า บวก damage หนึ่งร้อยสี่สิบค่าพันห้านะครับ อันต่อไปบวกระยะหนึ่ง damage บวกสองร้อยครับค่าสองพันห้า ตันแล้วครับนี่นะครับวงใหม่ เฮ้ย ใหม่ที่ผมเป็นเลเวลหนึ่งนะครับ ครับจบการรีวิวเพียงแค่นี้มาดูตัวต่อไปนะครับรีวิวเป็นสองขาครับ ได้ คือวางเลยครับ สองหางเข้าวางห้าร้อยเจ็ดสิบครับวางไปเลย ต้นอยู่ที่ damage สามร้อยห้าสิบสามนะครับระยะสามสิบห้าตีสองวินะครับต่อไปอัพเจ็ดร้อยยี่สิบ damage บวกสามร้อยห้าสิบสามนะครับ ต่อไปอัพเก้าร้อยห้าสิบเก้าร้อยหกสิบครับเจ็ด damage บวกเจ็ดร้อยนะครับต่อไปครับหนึ่งพันสองร้อย damage บวกหนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดครับ ก็ต่อไปอัพหนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ damage บวกหนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดนะครับ ก็ต่อไปอัพสองพันสี่ damage บวกสองพันสาม สองพันสามร้อยห้าสิบหกนะครับ ก็ต่อไปอัพสองพันห้าร้อยหกสิบ สองพันห้าร้อยยี่สิบนะครับ บวก damage สองพันสามร้อยห้าสิบหก อันต่อไปอัพสองพันห้าร้อยยี่สิบนะครับ ลบระยะสิบบวก damage สี่พัน แล้วก็ เปลี่ยน เปลี่ยนท่านะครับเป็นความบ้าคลั่งที่ยิ่งกว่านะครับ เปลี่ยนท่าแล้วดูท่านะครับ ระเบิดพลังนะครับแล้วพอใส่สองหางนะครับ มันจะมีหางแบบนี้มานะครับซึ่งเท่มากเลย ใช่ โดยคลิปนี้ก็ ขอ ลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับ บ๊ายบาย